สวยไหม ซันออโต้เซ็นเตอร์พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับ ISUZU หน้า Blue Power ค่ะ บอกเลยว่าสีขาวมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือตัว cab นะคะ เข้ามาเลือกกันเลยจ้าใช้กันรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทจบครบหมดทุกอย่างค่ะที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์และฟรีดาวน์ no ค้ำด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มคันแรกกันเลยค่ะ บอกเลยว่าโปรปังๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคันนี้กันเลยค่ะลูกค้าค่ะ ISUZU D-Max Cab เอ็ม เอ็ม ซี หนึ่งจุดเก้า H Blue Power มาพร้อมกับปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้ค่ะผ่อนปกติอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะ เจ็ด ปีแบบสี่งวด แต่วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ มาช่วยผ่อนและ สองพัน ค่ะ ลูกค้าค่ะนาน หนึ่ง ปีขับฟรีกันไปก่อนเลย หกสิบ วันค่ะ เอาไปเลยค่ะ ค่างวดอยู่เพียงแค่เดือนละ หกพันเจ็ดร้อยสามบาทค่ะ และยังไม่หมดค่ะ คันนี้ค่ะลูกค้าค่ะ ลูกค้าได้ล้อใหม่ยางใหม่ขอบสิบแปด ไปด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะคุ้มสุดๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวยกสูงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะกับเจ้า ISUZU D-Max ค่ะ Cab โฟร์ค่ะ Highlander เอ็ม เอ็ม ซี หนึ่งจุดเก้า รุ่น แซด ดี วี ดี ค่ะ มาพร้อมกับรถปี สองพันสิบแปด ค่ะคันนี้ค่ะ เจ็ด ปีแบบสีงวดผ่อนปกติเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ แต่วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์ของเราค่ะมาช่วยผ่อนและ สองพัน ค่ะลูกค้าค่ะนานหนึ่งปี คันนี้เอาไปเลยค่ะผ่อนตกเดือนละ เก้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษกันไปเลยค่ะ กับในการแถมยางใหม่สี่เส้นกันไปเลยจ้า คันนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ ISUZU D-Max Cab Highlander เอ็ม เอ็ม ซี หนึ่งจุดเก้า L หน้า Blue Power มาพร้อมกับรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้ค่ะผ่อน เจ็ด ปีแบบสีงวดผ่อนตกเดือนละ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ แต่วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์มาช่วยผ่อนและ สองพัน บาทนะ หนึ่ง ปี เอาไปเลยค่ะลูกค้าค่ะผ่อนตกเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะคะ และยังไม่พอค่ะ ก่อนที่เราจะผ่อนกันเอาไปเลยค่ะขับฟรี หกสิบ วันค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นนี้กันเลยค่ะ ลูกค้าค่ะแถมล้อใหม่ยางใหม่ด้วยนะเจ้า ISUZU D-Max All New Cab มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รุ่น แอล ดี เอ Blue Power ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่เพียงแค่ เก้าพันห้าร้อยโลเท่านั้นเองนะ คันนี้ เจ็ด ปีแบบสีว่าผ่อนตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์มาช่วยผ่อนและ สองพัน บาทนาน หนึ่ง ปีแล้วมาพร้อมกับขับฟรีไปก่อนเลย หกสิบ วัน คันนี้ผ่อนต่อเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับโปรพิเศษเฉพาะคันนี้กันเลยค่ะกับโปรยางใหม่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ ISUZU D-Max หน้า Blue Power นะคะเบอร์บอกเลยนะ คุณต้องมาที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์ หนึ่งพัน บาทจบครบหมดทุกอย่างฟรีดาวน์ no ค้ำนะคะ สนไหมล่ะกับ ISUZU D-Max หน้า Blue Power แบบนี้เข้ามาสิคะ